สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูอยู่กับผม KaoAnubis อยู่ในเกม WarFrame ครับ ไปครับแผนที่นำทาง เราจะไปลุยกัน ตอนนี้เราอยู่บนยานครับ อยู่นอกโลก ไปกู้คืนติดต่อสัญญาณสื่อสารของยานเรานะฮะ ไปครับ 4 3 2 1 go นี่เราอยู่บนยานฮะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่โลกนะฮะ ไปกู้คืนสัญญาณฮะ เพราะว่าไอ้พวกเอเลี่ยนมันมายึดโลกนะ เราต้องมาปกป้องโลก เดี๋ยวเราเดินทางถึงแล้ว
The segment you need is in a nearby data vault. Infiltrate the vault and retrieve the segment.
ใช้เปลี่ยนดีกว่า ผมว่าใช้ธนูในอันเนี้ยไม่น่า work ใช้ปืน
The Ascaris is working,
เปลี่ยนปืนยังวะ
breaking through.
ธนู เอาปืน
I see the shadows of your mind.
ไปฮะ เฮ้ยยิง มาแต่เริ่มเลย <laughs> มาให้ตกใจ ไอ้ห่านี่ ไปฮะ เก็บของ reload กระสุนแล้วเราก็ไปกันต่อ ตอนแรกๆพวกนี้มันจะไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ เพราะว่าปืนเรา แรงอยู่นะ
This data vault is equipped with a variety of security measures.
ติดขีอะ สังเกตดู
How you defeat those measures is up to you.
เวลา ยิงแบบว่า100 กว่าหรือ 600บางที เก็บของครับดูศพมัน เอ้ยฝันว่าอยู่นี่ พุ่งมากันเยอะอยู่นะ พุ่งครับโดดฟันไม่โดนฟัน ฟัน เก็บได้ไหมพลังงานเต็มแล้ว เก็บไม่ได้ อะไรวะ เก็บได้ไหม รีโหลดกระสุนเรียบร้อยแล้วโอ้โหเก็บไม่ได้ฮะเพราะว่าเวลาเรายิงเอ้ยหมา เวลาเรายิงพวกมันตายแล้วเราก็จะเก็บของพวกกระสุนกับพลังงานจากพวกเอเลี่ยนนะ เอ้ยยิง ยิง นี่เห็นไหมครับขี่ออกเอ้ยมาอีกแล้ว ห่าพุ่งมา เนี่ยปืนเราแรงก็เลยยิงแบบ3นัดเดท ไปกันต่อ มุนแวบแวบ แวบแวบ เก็บได้ไหมอ้าวเลื่อนขั้นครับ ไปกันต่อเอ้ยอยู่นี่เก็บกระสุนครับนี่เห็นไหมเราจะเก็บกระสุนเอ้ยยิงยิงยิง มากันเยอะซะด้วย เก็บได้ไหมไม่ได้อุ้ยอยู่ไหนวะ ข้างล่างเหรอ ยิง เก็บของเห็นศพมันไหม เนี่ยภาพอย่างสวยอะ ในนี้มีอะไรเหมือนจะมีตัวนะ แดงเถือกเลยนี่ไงยิงยิงยิง เก็บของก่อนเปิดกล่อง มาเลยยิง ไม่ให้โอกาสได้พักเลย ไปต่อครับหาของก่อนอันนี้เก็บหินก่อนนะ มันคืออะไรแร่ลูเบโดอะไรสักอย่าง เอาไว้ไปแลกของได้นะเรา เก็บพวกของพวกนี้พวกแร่พวกอะไรเอาไปซื้อพวกชุดหรืออันนี้ใหม่ได้เราเป็นคนนะเราสวมชุดนะอันนี้เราไม่ใช่เอเลี่ยนนะแต่ว่าเอเลี่ยนมันอะมาบุกโลกเรา เกมนี้เหมือนแนวแบบว่ามา ปกกู้โลกอะ ลงล่างได้ไหมไม่ได้เอ้ยไปทำลูกศรกัน เฮ้ยหมาโอ้ยไม่ถึกตัวนี้ ยิงหลายนัดอยู่นะตัวเนี้ย เอ้ยมาหมาไอ้ห่าพุ่งมาเลย ยิงตายเอ้ย พวกมึงเยอะแท้ หมดยัง รีโหลดกระสุน มีไหมข้างล่าง เก็บของได้ไหมพลังงานโอเคพลังงานเต็มแล้วเก็บไม่ได้ไปต่อ เสียงมันอยู่ข้างๆแล้วนะอ๋อนี่ไงลูกศรแดงดูแผนที่ได้นะเพื่อนๆ ขึ้นไปก่อนไม่รู้ว่าในนี้มีอะไรให้เราเก็บหรือเปล่า อึ๊บลงล่าง โดดยิง หมาไม่โดนยิง ปัง ตายซะมึง เราต้องคอยฟังเสียงนะเพราะว่าอยู่ดีมันก็จะพุ่งขึ้นมาหาเราเองโดด ใช่ปะวะอะไรแดง ดอกไม้คิดว่าพวกมัน ต่อเอ้ยอยู่นี่ เอาลูกกระสุนไปกิน เอาลูกกระสุนไปกิน นี่ครับเลื่อนขั้นอีกแล้ว บวกพลังชีวิตเพิ่มให้นะ โดดครับเก็บของ เกมนี้มันจะไวหน่อยนะภาพเพราะเรา ผมอัปเกรดมาคือมันจะไวมากภาพกราฟิกอะไรมันจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอาจจะเวียนหัวนิดหน่อยครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็เพราะว่า เกมมันดีนะ โทรศัพท์มันแรงมันก็เลยลื่นนิดหน่อยนะฮะรอเล่นนะฮะเก็บของก่อนในตู้ถ้าแดงๆนี้ไม่น่าจะเปิดได้ ถ้าขึ้นเขียวคือเปิดเก็บของได้นะอันนี้มีอะไรให้เก็บอะ เปิดกล่อง 15 เครดิต นี่ฮะดูความสมจริงฮะ เหมาะกับ แบบเป็นเกมที่ว่าเกี่ยวกับนอกโลกนะ อันนี้เก็บได้ไหมอ้าวเก็บไม่ได้ครับกระฝุ่นไอ้กระฝุ่นทุยกระสุนเต็มแล้ว เปิดกล่อง นี่อะไรเต็มเหมือนกันนี่ก็กระสุน ทำภารกิจต่อดีกว่า นี่ฮะกล่อง ตู้ที่ว่าเป็นอย่างนี้คือจะเปิดได้นะที่มันออกเขียวนะ ได้ของเก็บได้ไหม กระสุนอาวุธหลักเต็ม ไม่ได้ครับ เก็บไม่ได้นะกระสุนเราเต็มแม็กแล้ว ยิงได้ทีละ15นัดนะ กระสุนบรรจุได้210นัด
The target console is nearby.
ไปฮะข้างล่างต่อ
If you trigger the alarms now,
คอนโซลเป้า หมายใกล้ๆหากเจ้า
the enemy will start destroying data.
กระตุ้นสัญญาณเตือนในตอนนี้อ่ะโดดฟึบปึ๊บได้ไหม โดนอะไรวะนะเลเซอร์เหรอ อันนี้คืออะไร เริ่มใช้ลิฟต์ โอเค แต่เราไม่ได้จะขึ้นข้างบนนะเราจะลงข้างล่างกดอีกทีนึง <laughs> ผมไม่รู้ไง โอเคคือเราต้องลงมาเอาลิฟต์ไงที่มาเอาไปฮะไปต่อ เอาเข้ายังไงวะทางไหนวะ เอาไปทางนี้ เราต้องคอยดูดีๆนะเพราะว่าอันนี้มันอยู่นี่ไงเอากระสุนไปกิน ใช่ไหมเอาไม่ใช่ อ้อมฝั่งนี้เอ้ยอ๋อตกใจเห็นแดงๆคิดว่าพวกมันอันนี้เราต้องมาเชื่อมต่อ สัญญาณนะลบล้างข้อมูลนะ
Data integrity verified. Retrieval was successful.
ตรวจดูความสมบูรณ์เรียบร้อยโอเค
The segment is yours. Head to extraction.
ล้างข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะเก็บของครับเปิดกล่อง
As every moment passes, the Ascaris burrows deeper,
นี้เราก็จะไปลุยกันต่อนะ เพราะว่าพวกมันน่าจะแห่กันมาเล่นงานเราอันนี้เปิดก่อน
revealing you.
เก็บของก่อนนะเอาไว้ไป แลกชุดอัปเกรดชุดใหม่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิง ไม่โดนไม่โดนเอาติดกระจกมึงเจอกูเอานัดเดียวครับเข้าหัวนี่เก็บได้ไหมพลังงาน25พลังงาน ยิงยิง ยิงยิงเฮ้ยรีโหลดยิง ฟันพุ่งครับพุ่ง นี่ครับพุ่งพุ่งแบบ The Flash ตอดไกลๆเอานะเพราะว่าพวกมันเยอะ ผมว่าด่านต่อๆไปคือมันจะถึกขึ้นเรื่อยๆนะผมว่ามันเป็นเพราะว่าปืนผมอัปเกรดมาจนแบบแรงแล้วมันก็เลยยิงประมาณ3นัดก็เดทละเอ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นนี่ฮะ ประมาณบางตัวก็3นัดบางตัวก็2นัดนะ รีโหลดกระสุนครับกระโดดปุ๊บ เปิดกล่องก่อน อันนี้อะไรอะเปิดท่อระบายน้ำโอเคเปิดฝาท่อเปิดละเรียบร้อย ไปต่อครับโดด โดดทีนึงฟื้นแบบนินจาฮะไปฮะบุกข้างล่างต่อ ข้างล่างมีอะไร ฟื้บ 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 ฟื้บโดดเป็นจิงโจ้เลย อันนี้เรามาแล้ว แต่ว่าอุ๊ยตามหลังเรามาเยอะอยู่นะ7ตัว ไอ้พวกนี้ชอบตามเราวิ่งมึงโดนกูแน่นี่นี่นี่ตอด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  พุ่งหาครับมี ต่อครับอุ้ยหูเห็นไหมขี700อ่ะ ไม่แรงได้ไงปืนใช่ไหมมาครับมันมา เฮ้ยฟันเอาฝากล่องยิง ฮะวิ่งเก็บของเอ้ยมาอีกแล้ว ยิงยิง ยิงยิงปืนแรงมาสัก100ตัวกูก็โอ้โห กูล้อเล่นฮะ มาดิ ไม่ให้ หายใจเลยอ่ะ ก็มากันเยอะเกินเปิดกล่องครับเก็บของเอาไว้ไป อัปเกรดนะ เปิดตู้ปึ๊บมีอะไรโอเค22เครดิต58เฟโร ไปต่อครับ โดด ของไม่ได้ไม่มีอะไรเอ้ยตกข้างล่างอุ้ยตายไหมไม่ตายเกือบ หาทางออกก่อนฮะเราต้องไปจุดมาร์คสีเขียวที่ขึ้นบนจอนะ กลับขึ้นยาน โดดครับโอ้ติดคือ ลงล่างนี้โดดฟึบ ฟึบ คือบางเกมมันจะแบบว่าพุ่งอันนี้คือมันอิสระมาอันนี้ครับขึ้นยานกลับยานกัน
Mission complete. Excellent work, Tenno.
จบภารกิจเสร็จสมบูรณ์ นะ คือบางเกมจะอันนี้คืออิสระคือโดดตรงไหนมุดได้ทุกที่เลยครับไม่แบบมันไม่ติดบั๊กอะที่ว่าข้ามไม่ได้เหมือนบางเกมแบบลอดใต้สะพานแล้วลอดไม่ได้คือติดอะไรประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยฮะฝากกดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วมาต่อกันบ๊ายบาย